สวัสดีค่ะพบกับช่อง toeyyu Channel นะคะ วันนี้ก็เต้ยก็จะพาทุกคน มา กูลืมชื่ออีกแล้วมันชื่อว่าอะไรนะพี่โท มันชื่อว่าอะไรนะ อันเนี้ย
Sansiri backyard
Sansiri backyard ค่ะ แล้วขึ้นให้ตรงนี้ อากาศร้อนมาก เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่รู้จะไปทางไหน ร้อน อันนี้บรรยากาศตรงนี้ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในก่อน ว่า ไหน ตรงนี้เป็นที่ขาย ค่ะ มาหามุมถ่ายรูปด้านในกันนะคะ จริงๆ มุมถ่ายรูปข้างในจริงๆ มันต้องเป็น แกะตรงนั้นข้างในเห็นไหมคะ แต่ว่า มันร้อนก็ต้องหามุมอื่นเป็นตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะขึ้นรูปมาให้นะคะ เมื่อกี้ก็ถ่ายตรงนี้เสร็จไปแล้วนะคะ มุมตรงนี้เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายข้างในกัน แต่ว่าข้างในไม่รู้ว่าจะตรงไหน แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน ดิวไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปกัน ตรงนี้เป็นฟาร์มไก่นะคะ
อันนี้ขาวๆนี่คือไก่อะไรครับ
ไก่ตัวแม่ เราเดินไปซื้ออาหาร แครอทอาหารแพะมาแล้วนะคะ จากตรงนู้น ตัวนู้นเห็นไหม เอ้ยไม่ใช่ ตรงนู้นนั่น แต่ว่าเอามันดิ อันนี้นะคะ มีผักเหมือนผักสลัด แล้วก็อันนี้ 3 อย่าง100 อย่างเดียว40 แต่ว่าเราร้อนมาก ไปค่ะ เมื่อกี้เราจะไปให้น้องบูบีบ บูบีบเร็ว นี่เอามาให้น้อง ให้น้องบูบีบ เห็นไหม เห็นอันนี้ไหม มันใหญ่ไปหรอหรือว่าไง ก็ให้แล้วไง ไม่ได้กินอ่ะ เออ เม็ดเยอะ ตัวแม่ร้องค่ะเมื่อกี้ตัวแม่ร้องแต่ตัวแม่ตกใจอีตัวนั้น ที่อาหารปลา อันนี้เป็นอาหารเป็ด เป็นแบบหมุนๆเนาะ กี่บาท 10 บาท มาให้กันได้ค่ะ ตัวนี้ โอ้ดูลมดิ ก็คือเราจะไม่ให้อาหารผีเสื้อตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันยังไม่เปิดเหมือนเรามาเร็วเกิน เราจะเข้าไปดูผีเสื้อข้างใน นี่แต่ว่าผีเสื้อเข้าไม่ได้มันเร็วเกิน เพราะไม่มีใครอยู่ มาแล้วค่ะนี่บรรยากาศรอบๆ แสนสิริเมื่อกี้เราก็เดินทั่วนะคะ จริงๆมันเป็นสวนข้างในโครงการ เหมือนเป็นหมู่บ้านแสนสิริข้างใน ก็ ถ้าทุกคนอยากมาก็มาได้ค่ะ นั่ง BTS ลง อ่อนนุชสถานีอ่อนนุชใช่ แล้วก็นั่งบินหรือว่าเรียก แอปรถต่างๆเข้ามาได้ข้างใน ค่ะ ก็เดี๋ยวเรา ถ้าผ่านที่ถ่ายรูปอีกก็จะถ่ายให้นะคะ แต่ว่า จริงๆก็อยากเดินให้มันเยอะกว่านี้ เพราะว่ามันก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะ เก็บไข่ เก็บผลไม้อะไรแบบนี้ แต่ว่าอากาศมันร้อนมาก แล้วเหมือนเขายัง ไม่เปิดให้เข้าไปเก็บ ใช่ ก็เลย จะ ไม่ได้ลอง เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันดีกว่าค่ะ